สวัสดีค่ะ วันนี้วันแห่งความรัก เรามากินในครอบครัวหมูอะไร ชาบู ชาบูนะคะ FC ผู้น่ารักมาทานด้วยกันนะคะ
อยากมีคนเคียง
วันแห่งความรักนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านรักกันนานๆนะคะ
เออทำเข้าแล้วก็มึงค่อยเอา
รัก FC ทุกท่านนะคะ
เออ
คิดถึงคิดถึงไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วคิดถึงมากเลยจ้า
อืม
แล้วก็เริ่ม
เอา
เอาตั้งเตาแล้วใส่เนยลงไป หม้อก็เดือดแล้วค่ะ ชาบู
ไป
หมาล่า ทานด้วยกันนะคะ แวะเข้ามานะคะ แวะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะเอาหมูลงแล้วนะคะ ก็มีผักหลายอย่าง เอาถาดผักมาให้หน่อย เอามาทั้งเห็ดทั้งผักแหละ ก็ลุกขึ้น ค่ะ ผักก็มี เอามาสวนหนึ่งพอดี เห็ดก็เอามาทั้งอะไรที่เขาปลูกเห็ดอะ ทั้งฟาร์ม
ฟาร์ม
ทั้งฟาร์มเห็ดเลย อันนี้ก็ทั้งสวน ทานตะวันก็เพาะเองนะคะ เพาะกับมือ มันไม่ยาก ใจร้อน จะตั้งลงตรงนี้จะร้อนไหม
ไม่ได้ไอร้อนขึ้นไอร้อนขึ้น ปิดเลยไอร้อนขึ้น ตัดแล้วมันตัดแล้วยังไง
ก็ขึ้นใหม่
เอาหมาล่าลงอย่างอันเก่า
ไม่เอา
ยัง
ว่าจะฝากไปที่
ครับ
เดี๋ยวที่ไม่ต้องร้อนหรือเปล่า
เอาขึ้นเอา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฝนจะตก
เฉียงไงเอาจุดพุ
นึกว่าฝนจะตก วันแห่งความรัก จุดพลุ เราก็จุดเทียนเลย
กำลังร้อนพ่อ ร้อนแล้วแหละมันอุ่นๆเนาะ
ใส่เลยใส่เลย
เอาลงเลย แล้วก็เอาหมาล่าลงนะคะ ตรงกลาง หมาล่า จะได้มีรสชาติเผ็ดๆหอมๆอร่อย อร่อยไปด้วยกันนะคะวันนี้ รักกันไปนานๆ
ทำไมเหมือนไฟมันดับ
ตัดอีกเลย ใส่ให้หมดเลย
ไม่มีกรรไกรนะ
อย่างเจ๊
มานี่ ค่อยถ่ายให้
เอามือล้วงแล้วฉีกเข้าไปเลย ตักน้ำคนเข้าไป ตักน้ำใส่ในถุง เอาให้หมด เอาให้คุ้มค่าในราคาแพง
ครีมก็ได้นะ
เอาแล้วเหรออ้อม
ไงดำๆข้างบน เจ๊ บอล
ผม
มันดับทำไมอ่ะ
มันต้องซื้ออะ
ทำไมมันถึงดับ
อะไรดับมันร้อนไงแล้วมันตัดเอง
เดี๋ยวมันก็ขึ้นใช่ไหม
น่าจะหยุดแล้วนะ
ไม่แน่นะไฟอาจจะไม่พอ
ของเราขึ้นไหม
เออไฟมาอยู่
ไฟมาแต่มันไม่ร้อน
น่าจะตัด
ไม่ตัดหรอกไฟมันยังมีอยู่
ตัด
สองปุ่ม
เพราะว่าไอ้นี่ ชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์ไม่เข้า
งั้นก็เปลี่ยนเตาอ่ะ เนี่ยมาแล้วเตามาแล้ว
เตาต้องใช้ไฟเดียว
เนี่ยเตามาแล้ว
ไปนั่ง
พอชิมน้ำมัน
โอ้ชิมเลยเหรอ
ซื้อทัพพีมาอีกสักสองตัว
ไม่เทข้าวคั่วกับพริกผสมมาล่ะเดี๋ยวจะปรุงให้
ไม่น้ำจิ้มมันนั่นมันมี
ยังไง ชิมน้ำก่อนดิ
เนี่ยมันมาแล้ว
ไม่อยากนั่งตอนนี้
เดือดแล้ว นี่ไงเอานี่มาวางผัก ตะกร้านะ
นี่
โอ้ยแม่งไหนนั่งไม่ได้ ตามไปโคตร
โอ้ยได้แล้วอ้อมแซ่บ
เอาคอก่อนปิดก่อน
ไปซื้อเก้าอี้มา 4 ตัว
เอาขึ้นอีก
3 ตัว
เอาไปวางงั้นเดี๋ยวไปยกลังเบียร์มาปอน
เออลังเบียร์นั่นน่ะ
ไปยกลังเบียร์มา
ลังเบียร์ที่เต็มอ่ะ
ไม่ต้อง
เออนั่นแหละ
ไม่มันน่าเอามันไม่น่านั่งนะ
เราจะนั่ง
นั่งไปเลย
เอามันก็สูงเกินไหม
กระดาษนั่นไงอยู่ในลังในถังนี่
เอานั่งนี้ก็ได้อะ
เนี่ยกระดาษอยู่ถังนี่ นี่
ได้ไหม ไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้ไหม
เนี่ยกระดาษเอากระดาษให้มันวางตรงตูดน่ะนะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ วาง เออตั้งนี่เลย
ได้ดู
เย็นทองกำแก้ว
นั่นแหละ อ่ะเริ่ม
เริ่มได้ไงแล้วน้ำจิ้มยังไม่มาเลย
เพิ่งแม่
ถ้วยเล็กไงถ้วยเล็กอยู่ถังมัน
แม่เอาแม่ตักอันนี้เข้ามาในนี้
ตักเนื้อเหรอ
เอาเข้าไปในนี้เลย
ซื้อตะเกียบเป็นโหลแบบนี้ก็ดีเนาะขนาด
เอาที่มัน
ถ้วยเราก็ยังไม่ได้
ก็ไม่มีใครได้ถ้วยทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง
ถ้วยอยู่ถังน้ำเงินนั่น เอาถ้วยเล็กมาด้วย
ตามผักพ่อไปเลย
พอแม่พอ
นี่อยู่นี่
เอามาทำแจ่วถ้วยหนึ่งใบหนึ่ง
เอาไปไว้นู่นเลย เด็ดไอ้ใบโหระพาใส่
พ่อเอาเนี่ยซอสเนี่ยให้น้ำจิ้มของมาละ
โหระพาใส่หม้อหอม
เดี๋ยวนั่งก่อน
ไอ้ออมมันกินเผ็ดมาก
เขาจะ
ไม่หนูไม่กินกินนั่นแหละ
เอาอันนี้
ให้กินกลับบ้านเลย
พัดลมนะ โอ้ยร้อนยา
โอ้ย
ใส่อีก พอ
กระดาษมานั่งกูก็นั่งไม่โดนกระดาษอีก
คั่วมา
สูงใหญ่นะ
ดูหนังต่อดีกว่า
น้ำมันหอยมา เติมให้ไปซื้อตลอดพรุ่งนี้ไปซื้อ
เอานี้เลยแม่
น้ำมันหอย น้ำมันหอยที่
เอานี้ไหม
ใส่
เพื่อนนะครับเพราะว่าในกรอบเขตโทษมีแค่วิลเลียนโชเซ่แค่คนเดียวนะครับแล้วก็ท่ามกลางวงล้อมผู้เล่นของท่าข้าม
แล้วก็จะปรุงน้ำจิ้มใส่ข้าวคั่วนะคะ
จะม้วนรอจังหวะให้เพื่อนร่วมทีมเติมวิ่งมาก็ไม่ทัน ยังไม่กล้าเปิดจังหวะแรกครับ
แล้วก็เอา
กินสดๆเลย ใส่ไปไหนไหมเดี๋ยวไม่เอา
แต่ก็ยังเรียกว่าเป็นให้ทีมได้
ใส่ก็ได้ แล้วก็จะเอาน้ำซุปเนี่ยมาคน
อ๋อ
คนนะคะ
ดูครับเป็น
แล้วก็เทอันนี้ลง
เป็นชูอามูตินโญ่นะครับ
ไม่กินเฮ้ย
เทน้ำจิ้มอันนี้ลง
มือมันนี้
มาผสมมันจะได้เผ็ด
โยเล่นสั้น เปโตรโดมาที่
จี๊ดจ๊าด
มูตินโญ่เปิดเข้ามา
หรือก็
โอ้พอก่อน
ครับติด เวสเตอร์การ์ด
เอาให้เขาใส่ถ้วยของเขา
ตวัดอีกทีลูกนี้ก็ไม่กล้าเล่น
เอานี่นะอ้อมใส่ถ้วย
เดี๋ยวหนูเทใส่ถ้วยหนูเลย
ถ้วยเล็กไม่มีหรอ
เดี๋ยวพ่อดูให้
เตะ
อยู่ในถังน้ำเงินนั่น
มันจะกลับมาตื้อๆทั้งคู่แล้วครับตอนนี้
เนี่ยข้างหลังนี่
ทางน้ำเงินในปอนเนี่ยมันมีถ้วยเล็กอยู่เออ
เอานี่ไงสีเขียว
นั่นแหละ
คาร์ลสโรเมโอ
คนได้ช้อนหรือยัง
ยัง
คาร์ลสคืนก่อน
ที่กระติกข้าวเหนียวอยู่ไหน
ติดข้าวเหนียวอยู่นั่นไง
คาร์ลส ไป มอร์แกนปีเตอร์ส
ใครจะเอาช้อนข้าง
ไม่พูดไม่จาเนาะ
สวยครับอาเลยครับแล้วออกขวามา
เนโต้
เปโตรเนโต ไปมุมแคบเปโตรยัดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แบบนี้โรเมโอก็น่าโวยอยู่นะครับ
อ่ะ ดูหน้าคน รับประทาน
เอาอ้อมเข้ากล้องให้แม่หน่อย
มาล่า
เอาอะไรอ่ะ
น่าอร่อย
ลงครับลงสั้น
อ่ะอ้อม
เอาให้หนูกินนะ
อร่อย
ขออนุญาต
ครับ
อร่อย
ขึ้นไปที่กาเร่ยกเข้ามาแล้วมาแต่ที่รับไปได้
ไอ
ตอนนี้วูฟชนะก็ตำแหน่งหน้าตั้งขึ้นมาอยู่อันดับ2นะครับแล้วก็
โอ้ ขออนุญาตนะคะ
อืมอร่อย
ส่งตั้งนำจาก
อร่อยเยี่ยม
สมใจอยากแล้วอลิสลา
อิง
ก็คงจะ
ลงมาล้วงบอลต่ำครับต้องมี
ขอจบ
ตอนนี้กินแต่ผักไง
ช่วงเกม
คลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ออกมาบอลครับ
รอ
เพราะว่ากินแต่ผัก
คืนครับคืนกลับมา
อืมหมูสาม
ค่ะ
ออกขวาเลย
ชั้น หาหมูสามชั้นยังไม่เจอ
เอโอไม่ถึงแล้วครับเอมาตา
ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มีด้วยสามชั้นเหรอ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ฉันเห็นนะ
มันมีผักอย่างอื่นหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ